ตอบไปแล้วนะครับว่ายังไม่ถึงคิวของคู่ตัวเองนะฮะหลังจากที่ณเดชน์กับญาญ่าครับร่วมภารกิจหมากปริญขอคิมเบอร์รี่แต่งงานครับโดยทั้งคู่เนี่ยบอกว่าดีใจมากๆที่ได้ไปอยู่ในโมเมนต์นั้นของเพื่อนรักแถมณเดชน์ครับยังแอบเม้าท์อีกนะครับว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยคลั่งรักมากๆถึงขนาดตอนที่อยู่ในกองถ่ายนะครับเรียกณเดชน์ว่าพี่หมากด้วยแหละครับ
ดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสไปอยู่ณ ตรงนั้นด้วยนะครับมันก็ ไม่ใช่ว่าแบบ จะแบบมีโอกาสได้ไปตรงนั้นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งของเซอร์ไพรส์ของเขาทั้งสองคนนะครับ
คู่นั้นหลังจากที่เขาขอไปเขาดู happy มาก
happy มาก happy มากคิมเนี่ยเวลาถ่ายละครบางทียังหลุดเรียกชื่อพี่หมากเลย อยู่ในฉากอะไรเงี้ยเล่นกับผมใช่ผมชื่อขุนเขาเขาเรียกชื่อหมาก บ้านใช่ไหมครับบ้านก็ตอนนี้บ้านผมก็สร้างไปประมาณ70% อะไรอย่างนี้ละกันแต่ยังไม่ตกแต่งภายใน ก็อยู่ในขั้นตอนของโครงสร้างภายนอกอยู่ละเอียดอ่อนนะครับงานการก่อสร้างอะเนาะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผมแต่คิดว่าปีหน้าน่าจะเสร็จ
อันนี้ ทำมานานเท่าไหร่แล้วคะ
3 ปีกว่าแล้วครับ
ว้าว
งบก็บานไหมก็บานเพราะว่าเราหนึ่งคือเราอาจจะไม่ใช่ ศิลป์ทางด้านการก่อสร้างมากเรื่องสีเรื่องโครงสร้างอะไรบางอย่างพอเราเห็นจริงๆแล้วเนี่ยเราดันไม่ชอบก็ต้องปรับเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องรายละเอียดมากกว่าที่ว่า เอาสุดท้ายแล้วพอเราเข้าไปอยู่คือเราอยากสบายใจทุกอย่างเลย มันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์อะไรตลอดเวลาประมาณ
พี่ย่าช่วยดูยังไงไหมคะ
พี่ย่าไม่ได้ช่วยดูพี่ย่าก็ทำ
ไม่ช่วยดู
เอาของเหมือนกัน
แต่พี่ย่าก็เคยไป
เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฉย
พี่ย่าก็เคยไปชมไปเยี่ยมอยู่
ไว้รอไปเรือนหอก่อนแล้วค่อย จัดการ
ประมาณ
ไม่บางคู่เขาอาจจะแบบว่าเลือกที่ไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบมองอนาคตแล้วก็แบบเฮ้ยเลือกโซนไว้เผื่อฉันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีก็มีคุยกันนะครับว่าอนาคตจะอยู่ที่ไหน
ๆ ตรงไหนรถไม่ติด
ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเนื้อที่เท่าไหร่แต่ว่าดีเทลบ้านอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้มอง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ